สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมติข่าวสไตล์ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ รถ อี วี SUV ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็คือ Leapmotor ชื่อรุ่นนะครับ C10 หรือว่า C10 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาเป็น ผลิตภัณฑ์แรกหนึ่งเดียวที่เข้ามาบุกเบิก ในนามของ Leapmotor นะครับ ภายใต้ร่มเงาของ ค่ายใหญ่จากยุโรปเลยนะครับ ค่ายใหญ่ขนาดไหนก็ต้องบอกว่ามี แบรนด์ ภายใต้ร่มเงามากมายนะครับ ทั้งเปอร์โยซีตอง นะฮะในฝั่งฝรั่งเศส ส่วนฝั่งอเมริกาก็จะมีไครสเลอร์ ดอส แลมนะครับ และฝั่งอิตาลีนะครับ ก็จะมีทั้ง Fiat Abarth Alfa Romeo อย่างนี้เป็นต้น และแบรนด์จีนหนึ่งเดียวในนั้นก็คือ Leapmotor นะครับ นอกจากเขาจะเลือก Leapmotor มาทำตลาดในฝั่งยุโรปแล้วเนี่ย ผลที่ได้ก็คือการนำเจ้ารถรุ่นนี้นะครับ เข้าไป tune up เรื่องของช่วงล่างโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยฝากเลี้ยงกับแบรนด์ ระดับ เรียกว่าตำนานอย่าง Maserati นะครับทำการ tune up รถรุ่นนี้ การขับขี่จะเป็นเช่นไรนะฮะ การควบคุม การเข้าโค้ง สารพัดรูปแบบในสนาม ปทุมธานีสปีดเวย์วันนี้เราได้พิสูจน์พร้อมๆกันครับ ไปครับ เราเข้าไปกันเร็วหน่อยนะครับ ยางก็ยังพอร้อนอยู่ครับ ยก ทิ้งเข้าไปเลยครับ ความเป็นขับหลังเนี่ยครับทำให้ทั้งเนียนทั้งนุ่มแล้วก็สนุกด้วยนะครับ ผมก็ผ่าน ช่วงตัวหนอนเล็กๆเนี่ยนะครับดูแรงสั่นสะเทือนสักประมาณสามสิบนิดๆนะครับ ก็เข้าโค้งกว้างนะครับ นี้เราแคบนิดนึงแล้วก็ไปกันเร็วนิดนึงนะครับ นะฮะ ท้ายออกนิดนึงแต่ก็ถือว่า คุมได้ไม่ยาก นะครับ หลังจากที่ได้มีโอกาสทดลองขับเจ้า Leapmotor C สิบ นะครับใน สนาม ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับซึ่ง ก็พอจะรับรู้รับทราบ เรื่องสำคัญในเรื่องของพละกำลังในเรื่องของการควบคุมนะครับต้องบอกว่าเขามี character ที่ออกไปทางรถยุโรปอย่างชัดเจนนะครับสำหรับตัวรถนี้ก็มีขนาด เรียกว่า B บวกนะครับเป็นไซส์กลางถึงไซส์ใหญ่ ใน อี วี เอส ยู วี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่พี่น้องชาวไทยจะมีโอกาสได้เลือกใช้รถอเนกประสงค์ เอส ยู วี ที่มีพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมหนึ่งครั้ง ถ้าเคลมไว้แล้วก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าเลยนะครับแต่ว่าใช้งานจริงก็คงอยู่ที่ประมาณเฉียดๆ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการเต็มหนึ่งชาร์จ ถ้าพูดถึงรูปทรงภายนอกก็ จะดูแปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบ ด้วยตัวของเขาเองเลยนะครับ โดยการเริ่มต้นจากเป็นสตาร์ทอัพ เรียกว่า in-house กันเลยนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ ทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ด้านหน้าก็เพื่อเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะครับก็ถือว่า มีจุดเด่นในเรื่องของการที่เขานำรถรุ่นนี้เนี่ยไป tune up ช่วงล่างใหม่เลยนะครับที่อิตาลีก็ทำให้การขับขี่นั้นมีความมั่นใจมีความ firm มากยิ่งขึ้น และนี่แหละครับก็เป็นจุดเด่นของเจ้า Leapmotor C สิบ ความเกลี้ยงเกลานะครับของดีไซน์ตัวถังตลอดทั้ง โครงสร้างรถเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าด้านท้ายเป็นหนึ่งหนึ่งจุดเด่นที่ เราน่าจะ มองภาพออกว่ารถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าที่เห็นก็คือเรื่องของไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Strip นะครับคาดยาวเลยนะครับ แล้วก็ บางเวลาบางขณะไฟก็จะวิ่งวับแวบวับแวบด้วยนะครับ เพื่อให้เห็น ว่ามีรถอยู่ตรงนี้อย่างชัดเจน แล้วก็มี emblem แบรนด์ Leapmotor นะครับขณะที่ รุ่น C สิบ หรือว่า C สิบ ก็ แสดงอยู่ทางด้าน ขวาล่างนะครับอย่างชัดเจน แล้วก็จะมีสปอยเลอร์เพื่อกัน เรื่องของลมหมุนด้านท้ายนะฮะก็ถือเป็น ความเรียบง่ายแต่ลงตัว แล้วก็เขายังมีใบปัดน้ำฝนแบบซ่อนรูปด้วยนะครับ ซ่อนซะเนียนกริบเลยฮะสำหรับใบปัดน้ำฝน ไม่ก้มลงไปดูนี่ไม่เห็นนะฮะโดยรวมๆแล้วถือว่าด้านท้ายนั้นลงตัวกลมกลืนกันทีเดียวครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวรถดูลงตัวแล้วก็คมเข้มนะครับ ก็คือ ล้อครับ ล้อแม็กลายตัว Y นะฮะก็ดูแล้วลงตัวแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูสมส่วนสีก็จะเป็นสีเทา เทาด้านนะครับ กับยางนี้ต้องบอกว่าเป็นยางคุณภาพรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Dunlop E Sport Max นะครับ เป็นยางที่ ทำขึ้นมาสำหรับรถ อี วี โดยเฉพาะด้วยครับ เปิดเข้ามาชมภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีให้เลือกสองโทนสีนะครับ หนึ่งก็คือสีออกส้มน้ำตาลเนี่ยนะครับ และอีกหนึ่งก็คือสีเทาดำนะครับ ภายนอกมีให้เลือกห้าสี จะเลือกจับคู่กับภายในสองแบบนี้อย่างไหนก็ได้ เอาตามสะดวกที่คุณชอบนะฮะ แล้วก็ พวงมาลัยเป็นแบบสองก้านนะครับ การควบคุมก็จะผ่าน สวิตช์แบบ roller หรือว่าลูกกลิ้งนะครับที่ทางด้านซ้ายด้านขวาก็ควบคุมระบบต่างๆนะฮะ หน้าจอเป็น หน้าจอสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขนาดใหญ่พอเหมาะพอควรเลยครับ สำหรับหน้าจอกลางนี่ทะลุ สิบสี่ นิ้วนะฮะแล้วก็เป็นศูนย์รวมในการควบคุมระบบต่างๆอย่างชัดเจน คอนโซลกลางแบ่งเป็นสอง layer นะครับมีด้านล่างด้านบน ข้างบนก็จะมีขาดเสียไม่ได้คือ wireless charger แล้วก็ ช่องวางแก้วน้ำที่ adjust ปรับได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับแล้วก็ ส่วน ของแดชบอร์ดต้องบอกว่าจะเป็นลักษณะของ กึ่งสีไม้ นะฮะสีลายไม้ด้วยซ้ำไปนะฮะพร้อมกับช่อง ช่องแอร์ แล้วก็ถ้าค่ำคืนเราก็จะเห็น ambient light ที่ สามารถที่จะตั้งปรับได้แสงสีเสียงนะครับตามจังหวะเพลงก็ได้กับ ชุดเครื่องเสียงนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเสียงระดับ Dolby Stereo เจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ สิบสอง ลำโพง พร้อมสับแล้วก็ข้างบนมีเรื่องของ สลูปเรียกว่าสลูปเนี่ยพื้นที่ของ glass roof นี่ ใหญ่ระดับเกินกว่า สอง ตารางเมตรเลยครับ อันนี้ก็ชัดเจนแล้วก็จะมีม่านไฟฟ้าปิดเพื่อกันเรื่องของแสงนะฮะเรื่องของความร้อนนะฮะก็ถือว่าภายในเรียบง่ายก็จริงแต่เขาออกแบบให้ มีความรู้สึกว่า คุณอยู่ในห้องนั่งเล่นในบ้านครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราถอดเบาะนะครับ พนักพิงศีรษะสำหรับเบาะคู่หน้านี่แล้วพับเบาะลงไป คุณก็จะได้พื้นที่ในการ เอนหลังหรือกระทั่งนอนเลยก็สามารถทำได้มันก็เป็นสามารถที่จะทำกิจกรรมในครอบครัวให้มีไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการได้มากขึ้นนะขณะที่ เรื่องของหนังหุ้มเบาะ ก็จะทำจากวัสดุที่ sustainable ครับเป็นวัสดุที่ เรียกว่า ไม่ทำให้โลกเราไปเกิดขยะเพิ่มเติมในอนาคตแล้วก็มาจาก วัสดุที่เป็นธรรมชาติเป็นมิตรกับธรรมชาตินะครับแล้วก็ยังมีระบบ ระบายความร้อนด้วยครับเป่าลมร้อนลมอุ่นได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็น ลักษณะภายในของเจ้า Leapmotor C สิบ โอ้อีกอย่างหนึ่งครับเกือบลืมไอ้นี่มันจ้องผมอยู่นะครับก็คือกล้องที่คอยจับพฤติกรรมของผู้ขับขี่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราขับรถไปแล้วอาจจะมีการใส่เซโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เนี่ยเขาประเมินว่าเราน่าจะออกอาการสลึมสลือเนี่ยเขาก็จะบลิงก์เป็นรูปกาแฟขึ้นมาใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ถ้าเราหาว หรืออาจจะขยี้ตา เขาจะมีสัญญาณเตือนครับ บอกพักเถอะถ้าไม่พัก มันก็จะ blink ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดเคลียร์เพื่อ confirm ว่าหายง่วงแล้วครับ น่ะ เบาะตอนออกเปิดประตูถอยด้วยนะครับ ก็แสดงว่ามีระบบ Welcome Seat ด้วย การก้าวขึ้นลงนะครับ ห้องโดยสารตอนหลังนี่ก็ก้าวขึ้นลงได้สะดวกนะครับ เรียกว่า สามารถที่จะเข้ามา นั่งผ่อนคลายใน เบาะแถวสองของเจ้า Leapmotor C สิบ นี่ได้แบบ สบายๆเลยนะครับ องศา แม่นั่งแล้วมันสบายครับ ไม่อยากลุกไปไหน พร้อมๆกับมีช่องวางแก้วคู่ตรงนี้นะครับ อีกชุดหนึ่ง รวมๆแล้วเนี่ยทั้งหมดนี่ สิบแปด ช่องเลยนะครับ ถ้านับรวมทั้งห้องโดยสาร แล้วก็จะมีพอร์ตครับ Type A แล้วก็ Type C ที่ตรงนี้ให้ ได้ใช้ไฟกันอย่างทั่วถึงด้วย หลังเบาะเป็นลักษณะนะครับ วัสดุกึ่งกึ่งนุ่มนะฮะ ดีไซน์มาก็ ดู แข็งแรงและก็ ลงตัวนะ สามารถที่จะ ทำให้เรา ไว้เข้าของในตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องของพื้นที่วางขาวางศีรษะ อันนี้คนตัวใหญ่ๆนั่งได้สบายนะฮะ แล้วก็พนัก เท้าแขน สามารถที่จะปรับลงมาได้นะฮะ ก็ขนาด ตำแหน่งถือว่าเหมาะเจาะนะครับ ข้างนี้ก็มีลำโพง tweeter ลำโพงเสียงกลางนะฮะ พนักเท้าแขน ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะฮะ ก็ดูเพิ่มความหรูหรา แล้วก็ จะมีตัวรั้งตัวเหนี่ยวด้วยเผื่อผู้ใหญ่เขา เอ่อต้องการการยึดเหนี่ยวก็มีให้ด้วยนะครับ เวลาจะขึ้นจะลงจะได้สะดวก ก็ถือว่าเป็นภายในห้องโดยสารของรถอเนกประสงค์ที่ ทำออกมานะครับ ข้างนอกก็ดูใหญ่ ข้างในก็ใหญ่ไม่แพ้กันครับ ลองดูครับว่าแบรนด์ Leapmotor ในรุ่น C สิบ จะสามารถที่จะดึงดูด ใจพี่น้องผู้ใช้รถชาวไทยได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับวันนี้ข่าวสไตล์ขอบคุณ และสวัสดีครับ